นะครับพี่น้องจะมารีวิวเยลลี่ปลา
เยลลี่อะไร
แต่ว่า
Ocean Gummy โอ้
ปลา อิน
เยลลี่ของเพลง
และดูตัวงอกสิครับทุกคน
<laughs> เกี่ยวอะไรกับถั่วงอกเนี่ย
เนี่ยไม่เห็นเหรอ
โอ้โตแล้ว <laughs> มีใบเขียวแล้ว โอเค เดี๋ยวน้องแต๊งจะมาชิมวันนี้
เยลลี่ปลาวะอูวะอา
สวยมากเลยมีตั้ง3ตัวเนี่ย
สามตัวมีปลาการ์ตูนปลานีโม่แล้วก็ปลาสีเหลือง
อ๋อปลาการ์ตูนปลานีโม่และปลาสีเหลืองปลาการ์ตูนกับปลานีโม่คนละตัวกันเหรอ คนละชนิดกันเหรอ
คนละ
เอาละโอ้เดี๋ยวขอดูหน่อย ชาแดน <laughs> โอ้ยเรียงตัวกันสวยงามมากเลยอ่ะมันสวยจนแบบไม่กล้ากิน
จ้า มีสีส้มสีน้ำเงินสีแดง
โอเคอ่ะลองชิม
ไม่ใช่สีเหลือง
เอาชิมสีอะไรคะ
จ้า สี จ้า ปลาการ์ตูนก่อน บัม อ่ะ แกเมื่อกี้แตงแค่รีวิวโชว์เฉยๆ
โอเคชิมเลย
แตงแค่รีวิวโชว์เฉยๆนะครับ
ถึงชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว
เอาปลานี่กันนะกัน
อุ้ยจะกินลงไหมเนี่ยอุ้ยน่ารักมากไหนแตงทำห้อยอย่างนี้ทำห้อยอย่างนี้เอาปากงับไว้ก่อนอย่าเพิ่งกัดเอาปล่อยมือ เด็ดเด็ด
ไปแช่ตู้เย็นได้ไหมป้า
ได้ครับเอาชิมให้เพื่อนๆดูก่อนเป็นยังไง
เมื่อกี้กัดไปแล้วนะครับ
ลองสิครับว่าเป็นรสชาติยังไง
จ้า
เป็นไงครับ
จ้า
อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอเค
บ๊ายบายนะครับแค่เอาไว้แช่ตู้เย็นก็พอนะครับ
ดูสิ มันสวยไงกินไม่ลง
จ้า จ้า
แตงบอกสวยเก็บไว้ดีกว่า
มัม มัม
น่ารักกินไม่ลง
มัม
โอเคมีเด็กกำลังจะหม่ำแล้วครับ
จ้าเหมือนเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้กินทีหลังเหมือน
โอเคสำหรับวันนี้ก็
บายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบายบาย เสียงดังมาก แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตอนนี้กำลังมีเด็กชุลมุน
เดี๋ยวแตงเปิดให้ดูก่อนนะเพื่อนเพื่อน